สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะเพื่อนๆทักทายวันอาทิตย์นะคะ พี่น้องเอ้ย มาดามไปฟาร์มด้วยพี่น้อง วันนี้บ่ายสองครึ่งนะคะ ประเทศนอร์เวย์บ่ายสองครึ่งนะคะ ไปเล่นฟาร์มก่อนพี่น้องไปเล่นฟาร์มก่อน ไปหาน้องๆนะคะ ไปเล่นฟาร์มนะคะเพื่อนๆเอ้ยเบิ้งพี่น้อง ตุ้งนานะคะ ตุ้งนาประเทศนอร์เวย์พี่น้องเอ้ยเบิ้ง พวกมันเป็นฤดูที่ เก็บมันเก็บกะหล่ำ เก็บแครอทนะคะ มันฝรั่งพี่น้อง เพิ่นได้เก็บเป็นชุดๆนะคะ ฟาร์มนี่ก็เบิดแล้ว ฟาร์มนี้ก็เก็บหมดแล้วนะคะ เก็บเขาพี่น้อง ฟาร์มนี่เป็นเขา กับ ดูนะคะ ฟาร์มนี่ก็เบิดแล้วพี่น้อง มันนี่เป็นฤดูฤดูนะคะ อันนี้คุณป๋าอารมณ์ดีนะคะ <laughs> เมื่อเมื่อเถาสองเถาเถาตะล่อนตะล่อนพี่น้อง ไปไปทางโน้นทางนี้เบิดมือพี่น้อง แข็งแรงแน่บ่ได้ คุณป๋าแกอารมณ์ดีก็ต้องไปนะคะ ถ้าแกป่วยแกก็นอนเป็นอาทิตย์ ไม่ยอมฟื้นขึ้นมาเลยนะคะ มื้อนี้คุณป๋าแข็งแรงนะคะ ก็เลยเดินทางต่างจังหวัดหน่อยนะคะ น้ำมันพี่น้อง Tusen takk, kjære han. Tusen takk. เนาะ ข้างทางนะคะ ดูข้างทางนะคะ อัดวิดีโอให้บ้านเฮาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ถนนมันโล่งนะคะ เอาพระเอกก่อน เอาพระเอกฝรั่งก่อนพี่น้อง โอเคนะคะ กี่นาทีแล้วเอ่ย สามนาทีนะคะ เดี๋ยวให้ถึงร้านไทยก่อนพี่น้อง มันมีร้านไทยขายเย็นตาโฟนะคะ ขายของหวาน ขาย น้ำผลไม้ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวผัด ขายผัดซีอิ๊วนะคะ อาหารตามสั่งนะคะเพื่อนๆร้านไทยนะคะ บ้านเพิ่นสิเงียบเงียบ ยบสงบพี่น้อง อยู่มาจนชินเลยพี่น้องบ่เห็นคนจักเทียอยู่แต่ละของเว้าแต่ละของ <laughs> อันนี้ก็เป็นคลินิกขายยานะคะ เป็นร้านขายยาด้วยพี่น้อง นี่พี่น้อง ตึกนี้เป็นตึกร้านไทยนะคะ ไทยฟู้ดนี่พี่น้องเนาะพี่น้องในร้านอาหารไทยนะคะ ร้านไทยนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย